ນີ້
Lah piye ngono.
ນີ້ສ່ຳນີ້ນີ້ແຫຼະ
Im, im, im.
ເອີຍ ຍັງກ້ອນເງັດ ກ້ອນເງັດ
Ya. Eh, pun moi itu.
ສະບາຍເລີະ จิมรอจิมกุล
Lah piye.
ດຽວນີ້ເຮົາຊິມາໃຈ້ມາປາດຂີ້ມັນອອກ
Ki tui. Đâu cả mà un un. Hơ, ơ om.
ອືມ ຕົວຈະເປັນແນວນີ້
เออเมื่อโปรซี่จุเพื่อมาครับน้ำตาล
ພາສາເຮົາເອີ້ນວ່ າ
เออน้ำตาลในป้องไม่มีทงไปจ่อกระจงนึกว่าป้า
ເງັດ ນະ
ตาปี้ทำตาปี้นาย
แล้วก็มาเชื่อกาแฟนี่ให้กินนมงานคุรุ
ແລ້ວເຮົາກໍໄຈ້ເອົາດຶງຂີ້ມັນອອກ ແລ້ວນີ້ຕົວດຳໆນີ້ໄຂ່ຂອງມັນ ກະຕຸງ ກະຕຸງນີ້ເອົາໄວ້ ເຮົາກໍປາດໄຈ້ຂີ້ມັນອອກເທື່ອລະໂຕເທື່ອລະໂຕ ຫຼັງຈາກແລ້ວແລ້ວບາດດຽວເຮົາຊິໄປ ປີ້ງ ຄືຕົວນີ້ບາງໂຕມັນຈະບໍ່ມີໄຂ່ ມັນເປັນ ຕົວຜູ້ຈະບໍ່ມີ ໄຂ່
Ano Ờ thì ơ senang ơi
ແຕ່ວ່າບາງໂຕ ຫັ້ນໂຕແມ່ກໍບໍ່ມີໄຂ່ ໂຕທີ່ມັນຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ ອາຍຸມັນ
con
ก็ล่ำมีปอกพีนะ
ບໍ່ຮອດ ເທື່ອ
เฮ้
ซอย
อุ่นลำใหญ่
วันติน
ໂອວັນຕິນ ອັນ ໂອວັນຕິນຖົ່ວເຫຼືອງນະ ປະລ່ຳ
เออจ้าง จ้างมันมุ่นก็เป็นเราคน
อันเมื่อเดี๋ยวเมื่ออันเมื่ออืออืออือเมื่อน้า
ก็ทำ
ໂຕບັກໃຫຍ່ໆ
อืมมาเกะเจ้าคนก็รู้
ตา
ອາຫານສຸດແຊບເດ້ອັນນີ້ ອາຫານພື້ນເມືອງພື້ນບ້ານຂອງເຮົາ ໄຈ້ຂີ້ມັນອອກເທື່ອ ລະໂຕ ເທື່ອ ລະໂຕ
ทำตึโก้ที่กะลาอันมือบ่หมดที่อันมือ
ບໍ່ຮູ້ວ່າທຸກຄົນເຄີຍກິນຫຼືບໍ່ ຄືເຮົາເຮົາຈະກິນຕະຫຼອດ ກິນແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ອາຫານບ້ານນອກບ້ານນາກໍແນວນີ້ນີ້ແຫຼະເນາະ ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍກິນກໍລອງຊິມເບິ່ງແຊບໄດ໋ ຮັບປະກັນວ່າແຊບ ເອົາ ອອກແລ້ວກໍຕົວນີ້ ຕົວ ນ້ອຍໆເຫັນບໍ່
Iya. Kan Paham.
ຕົວດຳໆອັນນີ້ບີຂອງມັນ ບີເຮົາ ກໍໄດ້ເອົາ ອອກ
Cok lah mulut.
โอ้กระลานเทียมหมดกูแต่ยอกนายอ่ะโอ้เหี่ยวก็กระลาน
Ini.
ลูกกะบีอาคู
อืมอืมอืม
ยงไม่เอื้อก
อยากนูรนี่เอื้อกอยากนูรชื่อเอื้อกตาปีน
เราสมสโก้ นี่คือกัน
เอื้อกลำนี่โอจี้กะ
เรื่องสโก้ตะเกีย
เอื้อกตาปีเอื้อกตาปีลำนี่โอจี้เออ
เส้นมือโอจีเป็นนางกูกา
เจ็บ
น่ะอึกปึกกะนะ
ยังไงคือบอลยินก็มูมันเนี้ยบอล
มันเลี่ยนมันต้องซีดนายวิตปอมจะอรมิกปางแต้ง
บอลทองบอลเมื่อบอลเรื่องสองเรียนกลาง เปิดการเรียนต่อกับตัวนายกเลยมันเป็นจะก็รักตาเรียวสโลกมันหุ่นนะตาไก
เลี่ยนต้องซีด นาย มา
เราเมื่อโตกันนะเราก่อนเรียง
เลอะ มา
ติ๋วไหมมีสองติ๋ว
อืม นักเปียมันเนาะ
นี่สำนีนี่แหละ
เอ็นเอ็นเอ็น เตรียมมันนี่
นี
เดี๋ยวช่วย่นี่
ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เราสิเอาไม้หีบมาคีบ
นี่เราเงา
ก่อน
มันเปลี่ยน
จึงเอาไปปิ้ง ไม้หีบ
มันเนาะ
นี่ ไม้หีบ
งัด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 
เมียนมีดกัน
งัด งัดงัดงัด
โอ้ตุ้ยใส่จมือโอ้
แล้วก็ช่วยนวลโอ้โหโอ้
ย้อนพยายามไม่จะนี้เนี่ย
ถ้าเปียมันเนาะ
ปิ้งเทละโต ไม่หีบคีบเทละโต
โอ๊ตมาพี่
โอ้ยมือมาที
ใส่แนวนี้ คือเราจะจับมาแล้วก็พับ
โอ้ยพี่โต้ให้มันสิเลย ลง
ขามัน พับขามันลง
อ๋อ
แนวนี้ เราจึงเอาใส่ในหีบตามลำดับ
ตับหอยปลาของเพื่อ
แต่ว่าตัวนี้ข้อยจะเลือกเอาตัวที่มันบ่มีไข่ปิ้งนำกันแล้วตัวที่มีไข่ก็มาปิ้งนำกันต่างหาก เพื่อสบายเพราะว่าตัวที่มีไข่มันจะนานสุก
เฮ้ยเต้
นานสุกกว่าตัวที่บ่มีไข่
เฮ้ยเต้ เต้เปิดเลย
อู้ไก่มาเฝ้าไก่อยากกินเด้อ ไก่มานั่งเฝ้าตัวไก่ก็อยากกิน
เดี๋ยวคนนึง คนนึง มาชื่อ อืม ปลำกะกี ถ้าเปียมันเนาะ ยำ อืม มันเปิดพง
เอ้ยบักพุ่งเนี่ย้
เอ ยพี่
แล้วกูรักกันเลือดนี่รักอัน เงยเงยอ่ะ
ตัวที่มีไข่ ດຽວເຮົາຊິເອົາເກືອມາທາມັນກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງ ປີ້ງ
ตาญวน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  ตาญวนตาญวนตาญวน
ເອົາເກືອມາໂຮຍມາທາໜ້ອຍໜຶ່ງ ทาทั้งสองเบื้อง
อี
อืม ทาทั้งสองเบื้องแล้วจังเอามาปิ้ง
จานนี้ละมัน
อันนี้หนูแห้ง น้องชายไปใส่กับ เอาค้างไฟให้มันแห้ง อันนี้เฮาสิปิ้ง
อย่ามาเค็มด้วยน้ำมันนางโง่จะกล้ารอ
อืม เฮ็ดแนวเด้อ โอ้ ปานนี้กัน อืม ปิ้งแนวนี้ก่อนไป ยังต้องยอมตีกะ นี่เฮาปิ้งแนวนี้นี่แหละ โอ้ บ่เดี๋ยวก็สุกแล้ว
ว่าเออเราเพื่อพูด
ไฟ โอ้สุกเรียบร้อยแล้ว มา สุกเป็นที่ อืม สุกแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่ตอนแล้วสิเอาใบตองมาห่อแล้วก็หมกอีก จังแซ่บกว่าที่เราสิกินเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่เจอเพิ่มยังเริ่ม
แล้วก็ต้องขอขอบใจ ทุกๆคนที่ เข้ารับชม มื้อนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย